ไปดูคู่แรกของเมื่อวานนี้
ที่เราถ่ายทอดสด
ใช่ค่ะโครเอเชียเจอกับแอลเบเนียแอลเบเนียเนี่ยเป็นทีมที่ต้องบอกเลยว่า
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
แล้วถ้าจะถามถึงทีมที่น่าผิดหวังรอบนี้มองว่าโครเอเชียเนี่ยแหละ
ใช่
สำหรับนี่นะ
บวยเลยอ่ะ
เออ คือหูแต่คู่นี้เนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่ากลุ่ม B มันเป็น group of death ไง
อือฮึ
มันแข็งเป๊กเลยอะนะ
ครับ
แล้วก็โครเอเชียเองก็ปรับ 2 ตำแหน่งจากเกมที่แพ้สเปนแล้ว คือแอลเบเนียมาขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 11 เป็นลูกโหม่งนะ
โดนก่อนด้วย
ลาซี่
อยากจะโม้คุณผู้ชมนิดนึงว่าให้ทายว่าคู่นี้ ที่ดูเหมือนชื่อชั้นไม่ใหญ่นะเรตติ้งเมื่อคืน PPTV ได้
เท่าไหร่
เกือบล้าน
จริงเหรอ
นี่ขนาดว่า
ไม่หรอกคุณ
พูดตามตรงว่าจอตะแกรงดูไม่ได้นะ ถ้าจอไอ้ซีแบนดูได้ทั่วประเทศนี่นะแต่มันจะอินเดียจะดูได้ด้วยไง
ใช่ มันจะไปประเทศเพื่อนบ้านด้วย
<laughs> มันจะไปประเทศเพื่อนบ้านไง
นะคะแต่คือโครเอเชียก็โหมบุกที่จะตีเสมอกว่าแต่กว่าจะตีเสมอได้ก็ตู้นเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ครึ่งหลังนาทีที่ 74
ครับเจ้าเก่าอังเดรคามาลิช
ใช่คามาริชนะ
จริงแบบซ้อมฮะต้องให้กองหลังมันอ้าขา
ใช่ ที่บอกว่าไอ้คู่นี้สนุกเนี่ยก็คือ
ช่วงท้ายไหม
พอ ช่วงท้ายเนี่ยมาโครเอเชียขึ้นนำอีกรอบไง
มา เกือบหลับ
ขึ้นไม่พลิกแซงขึ้นนำต้องพูดอย่างนี้
แต่กลับ มาได้
เพราะว่า แล้ว
<laughs> แล้วก็กลับไปหลับใหม่
กาซูล่าเป็นตัวสำรองนะให้โครเอเชียกลับมาขึ้นนำ
<laughs> ครับ
โอ้ตอนแรกคือเกมเนี้ยตามเขา แล้วก็ตีเสมอแล้วก็ขึ้นนำดูน่าจะจัดการได้ปรากฏว่า
ใช่ โดนนี่ฮะ มันไม่ใช่อันนี้คือต้องบอกเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วกลับไปหลับใหม่
นะแล้วกลับไปหลับ
<laughs> กลับไปหลับใหม่อีกรอบนึง
ปรากฏว่า
โครเอเชีย
โดนนาที 90+5 เข้าไป
เนี่ยจะได้ลูก3อยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ วันนั้นผมจำได้ผมพูดว่าโครเอเชียกับชุดนี้มันหลาย cycle แล้วไง
ใช่ มันเป็นแบบ
3 ยูโรแล้วไง
ต้องผลัดใบแล้วอ่ะ
ใช่โดนฮะ มันเหมือนกับโปรตุเกสแล้วก็เบลเยียมอ่ะยุคหนึ่งอ่ะเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
สุดท้ายเสร็จ2นัดครับทางฝั่งของทีมตราหมากรุก ซึ่งเคยเป็นถึง รองแชมป์ฟุตบอลรายการใหญ่ๆอย่างฟุตบอลโลก
ใช่หูจำได้ไหม ตอนนั้นโครเอเชียมาดีจริงๆนะแข็งแกร่งแต่ประเด็นก็คือสิ่งที่น่าสนใจค่ะทางดาลิชของโค้ชของฝั่งโครเอเชียเนี่ยเขาก็บอกว่าคือยูโรครั้งนี้
แพ้ฝรั่งเศสอ่ะ
มันสูสีกันหมดนะ
ใช่
ถูกปะเราเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าทีมที่เราอย่างมองอะ
จริง
แอลเบเนียโรมาเนียสโลวาเกียอะไรอย่างเงี้ยแล้วจอร์เจียอย่างเงี้ยตอนแรกจอร์เจียมากะเป็นสมันน้อยแน่นอนโอ้โหสู้สุด
จอร์เจีย สู้หมด
สนุก
ดูวิธีการยืนเนี่ยคือนักเตะไม่ต้องเก่งอะแต่ระบบทีมมันยืนแล้วแน่นแล้วแบบไอ้พวกที่ทีมที่เหนือกว่ามองจะเจาะยังไงดูโปรตุเกสเกือบตายใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ละนัดน่ะโหดมาก
นะคะ
ครับ
ก็ถือว่าสู้กันสนุก